สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะทุกคนพี่มาที่ชายทะเลเพื่อที่จะมาดูคนตกปลาค่ะ เอฟ ซี เห็นเขาบอกว่าไอเขาตกปลาได้ค่ะทุกคนพี่ก็จะไปถามเขาหน่อยว่าเขาตกปลาได้กี่ตัวเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราไปถามเขาดูเลยค่ะอ่าแม่น่าเสียดายค่ะทุกคนเขาบอกว่าเขาปล่อยปลาไปแล้วเอ้ย det var ærgerligt. Og ja, vi kan tage lidt foto, når hvis du fanger noget. อืมเราคอยดูเขาแป๊บหนึ่งนะคะ เอฟ ซี เพราะว่าไอ้ฝั่งนั้นเขาบอกว่าเขาตกปลาได้แล้วเขาก็พี่ก็เลยรีบมาค่ะแต่ที่ไหนได้เขาตกเพื่อเล่นค่ะทุกคนปล่อยปลาลงไปแล้วค่ะ เอฟ ซี แม่พี่วิ่งมาไม่ทันค่ะโอเค I wait a little Måske can do แม่พวกนี้เขามาตกเพื่อความเป็นกีฬาเนาะทุกคนเนาะเขาไม่ได้ตกเพื่อเอาไปกินแล้วมาทำให้ปลามันเอ่อปวดปากทำไมเนาะทุกคน
Så er der fisk. Nej, den havde vi sgu ikke.
อะไรติ
Ja, den havde vi.
เขาบอกว่าไหนดูสิเขาบอกเขาได้ปลานั่นหลุดไปแล้วไม่ได้ค่ะทุกคนหลุดไปแล้วค่ะแม่เดี๋ยวพี่จะคอยเขาแป๊บหนึ่งค่ะทุกคนไหนๆก็มาแล้วเนาะยังไม่เสียเวลาที่จะมาอีกรอบค่ะทุกคนทุกคนรู้ไหมคะเขาตกได้เกือบเฮ้ยเยอะกว่ายี่สิบค่ะเยอะกว่ายี่สิบตัวค่ะทุกคนแต่ว่าเขาปล่อยทิ้งไปค่ะทุกคนเพราะว่าเขาไม่กินเขาตกเพื่อความสนุกค่ะโอ้โหบึงค่ะทุกคนเดี๋ยวพี่รอเขาแป๊บหนึ่งนะคะถ้าเขาไม่ได้พี่ก็จะกลับแล้ว Over to hvad siger du? Og du tager ud igen med fish. <laughs> แต่ก็น่าแปลกนะเวลาเรามานี่ไม่มีใครตกได้สักคนจริงเมื่อครั้งก่อนนู้นเหมือนกันค่ะทุกคนตกไม่ได้เลยสักตัวเราดูแป๊บค่ะ Kommer du hvad det er her eller hvad?
Nej, det gør jeg ikke. Det gør jeg ikke. En gang imellem.
En gang imellem. ทุกคนและพี่ก็เหม็นอะไรก็ไม่รู้ตรงนี้เหม็นมากเลยพี่ว่าเรากลับบ้านกันดีกว่าเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเรามาดูพรุ่งนี้ดีกว่าเพราะพรุ่งนี้วันเสาร์โอ้เรียกว่าเอลลี่ แต่ก็แต่ว่าตกเพื่ออะไรคะทุกคน ตกแล้วก็ไม่กิน This be a small fish. คำซะอินกัง ขออีกสักครั้ง ขออีกสักครั้ง ไม่ได้เลยเจ้า ไม่ได้เลยค่ะ เอฟ ซี แอดิดิใช่ โอเค yeah โอเคค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ ทุกคนเรากลับบ้านดีกว่าค่ะ เพราะว่ามัน ไม่ เมื่อกี้วิ่งมาไม่ทันค่ะ ก็ปล่อยไปแล้วค่ะทุกคน โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย